วันนี้พาชมขั้นตอนและบรรยากาศการติดตั้งงาน wrap หลังคาดำเงา และหูกระจกดำเงารถ Honda HRV นะครับ คันนี้ลูกค้าเลือกเป็นฟิล์มดำเงา พี วี ซี Premium เกรด ห้า ปี ยี่ห้อ KPMF Top Brand ชั้นนำจากประเทศ ยู เค คันนี้รถรุ่น อี แอล นะครับ แต่มีการแปลงแต่งหลายจุดทำให้คล้ายๆกับตัว อาร์ เอส นะครับ หลังจากล้างรถเสร็จขั้นตอนที่สำคัญมากๆสำหรับการ wrap ก็คือการเตรียมผิวครับ เนื่องจากเป็นรถที่ผ่านการใช้งานมาแล้วนะครับ ไม่ใช่รถที่ออกใหม่ป้ายแดงโชว์รูม ซึ่งในการเตรียมผิวนี้จะมีตั้งแต่การลูบดินน้ำมันเพื่อดูดคราบฝังแน่น ให้รถมีผิวที่เรียบเนียนไม่มี contamination นะครับ ในการลูบเราจะใช้ดินน้ำมันของ สาม เอ็ม นะครับ เพราะงั้นลูกค้าสามารถมั่นใจได้เลยเรื่องความปลอดภัยนะครับ ว่าไม่ทำลายสีแน่นอน หลังจากนั้นเราจะทำการไล่ฝุ่นก่อนการทำงานนะครับ ซึ่งในขั้นตอนการไล่ฝุ่นเนี่ยเราจะมีการใช้น้ำไล่ฝุ่นคล้ายๆพวกฟิล์มใสกันรอยนะครับ ก่อนการ wrap เราจะมีการทำเทป marking บริเวณขอบที่จะทำการตัดคัตเตอร์ เพื่อเป็นการป้องกันสีรถอีกชั้นหนึ่งนะครับ ลูกค้าสามารถมั่นใจได้เลยว่าจะไม่มีการตัดคัตเตอร์เพียวๆบนสีรถนะครับ มาถึงขั้นตอนการ wrap กันบ้างนะครับ ฟิล์มที่ใช้ในวันนี้จะเป็นฟิล์มดำเงา Gloss Black พี วี ซี ของยี่ห้อ KPMF นะครับ เป็น top brand จากประเทศ ยู เค นะครับ เราจะเริ่มทำแบบบริเวณเสาคีบฉลามกันก่อนนะครับ เนื่องจากคันนี้จะเป็นการ wrap แบบไม่ถอดเสาคีบฉลามนะครับ อันนี้สำคัญมากๆนะครับ เพราะว่าถ้ากรณี wrap แบบถอดเสาคีบฉลามเนี่ย มันจะต้องมีการล้วงเข้าไปถอดน็อตข้างในนะครับ ทำให้ฝ้าเพดานของรถมันยับลงมานะครับ เป็นการ wrap around เสาคีบฉลามนะครับ เป็นการทำแบบแล้วก็เอาฟิล์มให้มาล้อมรอบตัวเสาคีบฉลามนะครับ เสร็จแล้วนะครับ จะทำการลงฟิล์มแล้วก็ไล่จากด้านหลังมาด้านหน้านะครับ เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศขั้นตอนการติดตั้งฟิล์มกันเลยครับหลังจากรีดฟิล์มเสร็จหมดแล้วนะครับ เราจะทำการเก็บขอบนะครับ ทั้งในส่วนเสาคีบฉลามตรงกลางนะครับ ขอบข้างซีลหลังคา และบริเวณซีลขอบกระจกหน้านะครับ ทุกด้านเราก็จะยัดฟิล์มเก็บเข้าไปในขอบหมดเลยนะครับ เพื่อไม่ให้เห็นสีเดิมของตัวรถ คันนี้ลูกค้าจะเพิ่มเติมในส่วนของฟิล์มดำเงาหูกระจกข้างด้วยนะครับ สำหรับหูกระจกข้างเราจะทำต่อเป็นสองชิ้น ก็คือชิ้นด้านในกับชิ้นด้านนอกนะครับ ที่เราต้องต่อสองชิ้นอย่างนี้เนื่องจากว่าหูกระจกรถเนี่ยมีความโค้งค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้าเราไม่แบ่งฟิล์มเนี่ยมันมีโอกาสที่เวลาติดตั้งไปแล้วฟิล์มจะหลังทำให้เกิดฟิล์มเด้งนะครับ เวลาลูกค้าออกจากเราไปแล้วก็ไปใช้งานรถนะครับ เพราะงั้น safer way ก็คือการที่แบ่งเป็นชิ้นในกับชิ้นนอกแบบนี้นะครับ โดยเราจะแบ่งตามสันหรือว่า body curve ของตัวรถนะครับ ก็จบกันแล้วนะครับสำหรับขั้นตอนและบรรยากาศการ wrap หลังคาดำเงากับหูกระจกข้างดำเงานะครับของรถ All New HRV สำหรับลูกค้าคนไหนที่สนใจทำแบบนี้สามารถทักเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ เดี๋ยวเราจะมีฟิล์มให้ท่านเลือกหลายแบบมาก ตั้งแต่เกรด สาม ปีไปจนถึง ห้า ปีนะครับ เป็น top brand ก็มีนะครับ พวก สาม เอ็ม พวก KPMF เหมือนในคลิปนะครับ ราคาก็มีหลายเกรดตามคุณภาพเลย เกรดสูงก็ราคาสูง เกรด เกรดเริ่มต้นก็จะราคาไม่แรงมากนะครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถทักเข้ามาสอบถามได้ ผมจะขึ้นช่องทางการติดต่อไว้ให้นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ ถ้าท่านไหนชอบคอนเทนต์แนวนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กด subscribe และกดกระดิ่งให้กับช่องเราด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆนะครับ สวัสดีครับ